สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้นะครับผมนะแนวทางดับ 10 ล่างนะครับผมแนวทางดับ 10 ล่างนะครับ 10 บนนะครับหน่วยบนนะครับหน่วยครั้งที่4นะครับบวก5คงที่ 10 บน หน่วยบนหน่วยครั้งที่ 4 5 คงที่นะครับผมนะก็จะเป็น 2 1 เป็น 3 3บวก7เป็น 10บวก5เป็น 15นะครับได้5เลขดับนะครับ หลัก10เป็นเลข6นะครับก็จะเป็น 5 ดับอยู่นะครับเมืองที่ 1 ตุลานะครับผมนะ16 ตุลา2ดับมาที่4นะครับผมนะ2ดับอยู่1พฤศจิก7ดับมาที่6นะครับ7ดับอยู่16พฤศจิก0ดับนะครับมาที่1 0ดับอยู่แล้วก็1ธันวา5ดับมาที่9 5ดับอยู่แล้วก็16ธันวา3ดับมาที่8 3ดับอยู่นะครับแล้วก็มาดู30ธันวานะครับ30ธันวาจะเป็นเลข1นะครับ1ดับมาที่8 1ดับอยู่17มกราคม9ดับมาที่6 9ดับอยู่1กุมภาพันธ์6ดับมาที่0 6ดับอยู่16กุมภาพันธ์8ดับมาที่4 8ดับอยู่1มีนา4ดับมาที่7 4ดับอยู่16มีนา1ดับมาที่7 1ดับอยู่แล้วก็1เมษายน2ดับมาที่9 2ดับอยู่แล้วก็16เมษายนมาดูนะครับ16เมษาก็จะเป็นเลข1ดับมาที่7 1ดับอยู่แล้วก็2พฤษภา2ดับมาที่1 2ดับอยู่แล้วก็16พฤษภา6ดับตรงนี้หลุดนะครับแล้วก็1มิถุนาก็จะเป็นเลข4นะครับผม9บวก5เป็น14ได้4เป็นเลขดับในส่วนของหลัก10ล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ